อืมเอานอน
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີໝົດທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ເຮົາພົບກັບນ້ອງອູ່ ມາພົບກັບຊ່ອງน้องอู่ล้องชาน ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ອູ່ກັບນ້ອງຕຸກຊິ ພາກັນໄປໝູ່ບ້ານແຫ່ງໜຶ່ງເນາະ ທີ່ຢູ່ໃນຕົວເມືອງລ້ອງຊານ ແຕ່ເປັນໝູ່ບ້ານທີ່ເປັນໝູ່ບ້ານຊົນເຜົ່າເນາະ ເປັນໝູ່ບ້ານຊົນເຜົ່າ ອ່າ
โอ้ เมียน
อิวเมียน หรือว่าຊົນເຜົ່າยาวเนาะ เฮาสิพากันไปหมู่บ้านนั้น ซึ่งเอิ้นว่าหมู่บ้านผาแอนเนาะ ห่างจากตัวเมืองล้องซานบ่ฮู้ว่าจักกิโล อู้ก็บ่เคยไปจักเทื่อ นี่ก็เป็นเส้นทางใหม่ที่จะไปเนาะ
แม่น
ก็ไปเฮาอาจจะบ่ได้เข้าบ้านเขาหรือว่าจั่งใด แต่ว่าตอนที่แรกสิไปอะติดต่อคนพื้นที่ไว้แล้ว แต่ว่าคือน่าจะแม่นเขาย้านเฮาหลายกว่า <laughs> เพราะว่าเฮามาแต่ล้องซานหั้นน่ะ เพราะว่าล้องซานมีคนติดเชื้อโควิดเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หั้นยังปัวอีกสามคนก็หมดแล้วเนาะ อีกสามคนกำลังยังปัวอยู่ก็หมดแล้ว
แม่นแม่น
แต่ว่าล้องซานเดี๋ยวนี้บ่มีบ่มีคนติดเชื้อเพิ่มขึ้นแล้ว มีแค่ยังกำลังปัวสามคน ฉะนั้นอูกับน้องตุ๊กก็เลยแบบอยู่เฮือนก็เหงาๆหั้นนะ แบบไปลิ้นใส่เขาก็ไปลิ้นหมดแล้วอยู่แถวบ้านหั้นนะ เขาก็เลยสิพากันไปหมู่บ้านผาแอนเนาะ สิลองไปเบิ่งว่าสิเป็นแนวใด หมู่บ้านเขาเป็นแนวใด อิหยังจั่งใดเนาะ เบอะ บางเทื่ออาจจะบ่ได้อั่นคนพื้นที่อยู่หั้นรู้จักไว้เนาะ
แม่นแล้วก็เรื่องกินข้าวกินน้ำนี่เออคำตีอ่านคนเลย
อ่าลองลองเบิ่งว่าอั่นเฮาไปเฮาสิได้กินข้าวกินน้ำบ่ใส่กัน
เอาไปเบิ่งข้างหน้า
ถ้าบ่ได้กินอันใดเฮาก็อาจจะถ้ามีร้านอาหารแถวอั่นหมู่บ้านเขาก็สิกินอยู่หั้น แล้วก็สิไปเขาเจ้าว่าตุกว่ามีอันใดก็มีน้ำอันใดก็
น้ำน้ำส้มหวานเดี๋ยวนี้แหละ
น้ำห่ม มีน้ำห่มว่าสถานที่อยู่หั้น เดี๋ยวอู้สิเอาโดรนไปบินหมู่บ้านนั้นให้เบิ่งเนาะ ลองเบิ่งว่าสิบินได้บ่เนาะ แล้วก็ไปเบิ่งหมู่บ้านนั้นให้เบิ่ง แล้วก็เลาะเลาะแถวหมู่บ้านนั้นเนาะ แต่ว่าคันถ้าไปเบิ่งเพื่อเฮาได้ไกด์นำเที่ยวทางหน้าเนาะ <laughs> คืออยากอยากไปให้มันรู้หั้นน่ะ
เพื่อเพื่อ
เพื่อเทื่อถ้าอันโอกาสข้างหน้าแบบมีหมู่มาอ่านหาหรือว่าอันใดพาเขาไปพุ่น หรือว่าเอาเต็นท์อันใดไปกางนอนซี้หั้นนะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะว่าหมู่บ้านนั้นสิเป็นแนวใดอิหยังจั่งใดเนาะ <laughs> ตอนนี้เราก็เดินทางออกจากเรือนได้ประมาณสิบปลายกว่ากิโลละ
แม่น
<laughs> ไป
บ๊ายบายทุกคนไปเจอกันเลย
เจอกันเลย
ว่าจะเป็นยังไงต่อ
ป้าทุกคน พวกแม่มันตีนมันอันมันเส้นตีนภูเลยทุกคน โคตรงามเลย มองด้วยตาเปล่าเลยโคตรงามเลยพวกแม่
มองนี่ แม่นตาเป้านี่สิงามแม่ผู้แม่ผู้ฟังนี่นะนี่นะนี่นะเป็นหน่วยเป็นครูเป็นครูอยู่เลยชนบทกว่าบ้านเราเยอะมากเลยนะเนี่ย
แม่
ดูจากเส้นทางแล้วก็อมตะมากเลยเนี่ย
เราน่าจะถึงผาแอน
อู้แถวนี้งาม
งามมาก
อู้มองนี่ก็งามงามเนาะจะกางเต็นท์นอนเนาะ เจอแต่ภู
บอล
อยู่ตีนภูค่ะเนาะ
ทุกคนเฮามาฮอดกลางทางทุกคนบ่มา ต้องภูนี่ไหม
ตอนนี้บ่ฮอดได้เพราะเพราะว่าเพราะว่าบ่ฮู้
แต่เฮาบ่ฮู้ว่าเฮาฮอดเส้น
โอ้บ่งามอะคำ
เฮาฮอดเสือแล้วไหม โอ้โคตรงามเลย อีหยังวะงามปานนี้
สะโอนบ้านเขาแบบงามกว่าบ้านเฮาเยอะ
มองพูดกันว่างามพุ่นน่ะ
ทางนี้ยังบ่งามมาฟากนี้เด้อตั้งแต่ขี่มานี่
อ้าอูเชื่อว่าหมู่บ้านนี้ต้องงามแน่นอนมันต้องเป็นหมู่บ้านที่ชนบทอีหลีเฮ้ยต้องการอยากเห็นแล้วเดี๋ยวไปเจอกันเลยทุกคน
ไป
อ่าทุกคนตอนนี้เรามาฮอด อ่า บ้านผาแอนแล้วเนาะ
ตัวที่มาฮอด
ส่วนที่มาฮอด ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึงฮอดบ่วะ
ฮอดฮอดฮอด
ฮอดเนาะป้าบ่งภูเขา
แบบจุ๊บๆเลย
เออ อันนี้ไม่อันเดิมวะ เฮือนคนวะ
ส่วนหลายมักจะแบบเป็นเพื่อนคนบ่ค่อยอยู่หลาย
เนาะเฮือนคนบ่ค่อยอยู่หลายเนาะ
แต่ว่าเฮาบ่เนาะ
เออ ป้าภูงามขนาด
ก็สิมีทานให้กินข้าวอยู่บ่
อันนี้ก็ห่วงแต่เรื่องกินข้าว
แม่ล่ะบ่
สงสัยหิวข้าวแล้วสบาย
บ่ยัง มองท้องไว้ก่อน
เออ
ทุกคนคือคลิปวันนี้น้องตุ๊กบ่ค่อยได้นั่งเลยทุกคน
มันมืด
มันเลย
โอ้ งามขนาด
โอ้แม่ฟ้าพี่มีแต่ก้อนหินแบบไม้ซะนะ
เออ <laughs>
โอ้เด็กน้อย
ป้างามอีหลี
ชนบทอีหลีหั่นนะ
เอออุ้ยมีหานอยู่ดิ
อุ้ยสิไปเลยเนาะแล้วค่ะแล้วค่ะจับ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 
ว้าวอีก
จอยไปนั่งจะไปยังค่อยนั่ง
ป้างามไปเลย ข้างนอก
อ่ะ อ่ะก็ว่าคักแต่คำว่าคนว่างามเนาะ
เออเดี๋ยวมอนกองก่อน
ฮะ
ไปไปน้ำห่มขี่ไปจากนี่ไก่บ่บ่ไก่ปานเด้อ
อันแล้วแล้วที่ไปก็เลยตึง
บ่เฮาสิไปอันดอนน้ำห่มหั่นน่ะ
เออบ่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 ไกลหรอกอยู่นี่ซื่อๆ
เออ
เออ
ขอบใจเด้อ
เออเออเออ
เออถามนี่แถว
อ่ะ
เส้นลุงอยู่ก็เลย
นี้มีห้านอาหารว่ะ
ฮะ
อยู่อันอยู่ล้องซาน
เออบ่ได้มาสักเทื่อ
เออ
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 อยู่แล้วอยู่แถวนี้ก็มีห้านอาหารเหรอแบบมีบ้างกินข้าวกินน้ำหั่นน่ะ
อัน
มี
อันก็หักมี
เออขี่ไปเรื่อยๆมีเนาะ
เออมีมี
ใหญ่อยู่
ไป
เออ
บ่บ้านนี่ใหญ่อยู่ว่ะ
โอ้ก็
บ้านนี่มีจักหลังคาเฮือน
นายโอ้อยู่พุ่นนี่ ไปพุ่นนี่เออ
เออ โอเค โอเค
โรงเรียนน่ะอยู่พุ่นนี่ห้องการอยู่พุ่นนี่เออ
โอเค โดยโดยโดยขอบใจด้วยแม่
เออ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 
ไป อ่า
มีเวียกมาให้หยังเนาะไปลำโพง
ไปลิ้นซื่อๆ
วะเออ
เออบ่เคยมา ไป
ครั้งแรกชีวิต ด้วย
ทุกคน ทีแรกอูคิดว่าบ้านอันนี้มันขึ้นกับเมืองโฮมแท้จริงเออขึ้นกับเมืองล้องซานแท้จริงบ่แม่นเด้อ
ก็บอกว่า
มันขึ้นกับเมืองโฮมว้ายเว้าผิด มาเมื่อกี้เห็นป้ายเขาเจ้าเขียน เฮือนน้อยๆ
โอ้เด็กน้อยแม่
ตุกอันบ่ลองแซดห้าเสี่ยวกันเบิ่งป้าเอาพากันมาตายละตายละเส้นทางตอนนี้กำลังสิฮอดน้ำหมแล้ว
โอ้
โอ้โหย
กูขี้ชิดแตกเลยอ่ะ ความจริง โอ้โห ว่าผูอันนั้นหนักเออมาจุ๊บจุ๊บอันนี้ว่า
โหนี่งามขนาดเนาะ
เพราะว่า
นี่ฮอดน้ำหมเลยดิ
โอ
นี่ว้า
้ อุ้ยดีแต่ของบ่ขี้ลงเนาะ
งามอีหลีตุกจอดรถไว้
เจ้าพี่เจ้าพี่เจ้าเจ้าพี่เอา
ว้า ทุกคนป้าตุกคือบ่จอดหันวะ
เข้า เจ้าพี่เอาหรอบ่ นี่นะ
เออ
ถ้าพอให้เข้ามาท่ายอุ้ยแม่เดี๋ยวอยู่จอบมันนะ มันคุณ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 
คนบ่
คุณถึงคุณเอาไว้ถึงจอบถึง
เออ ป้าน้ำหอม
ป้าบ่คิดว่ามาจิงามปานนี้ได้
ป้า บ่คิดว่าสิงามปานนี้
ถ้าบอกให้เพิ่นมาอาบเนาะ
เออ
เขาก็ อยากมาอาบเว้ย
อ่าเดี๋ยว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 ว้าทุกคนคุ้มค่าที่มาขนาดเลย
ไปตาซอดไปตา
ป้า ป่าน้อยบักไล่ตุกโอ้ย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 
เออ
แม่นแม่นหมดเลย
นี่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 
เดี๋ยวเดี๋ยว ทุกคนเราลองง่ายก้อนหินมึงเนาะมันสิมีกุ้งคือบ้านเราบ่ป้าน้ำหอม
สตอกับน้ำแดด บ่มี
เขาต้องซ่อนอยู่ทางไหน
แม่น มีขวอีกได้อยู่หั่นน่ะคุณน่ะ
ป้าทุกคนมันงามๆมึงไหม เดี๋ยวทุกคนทุกคนอยากเห็นภาพมุมสูงบ่เดี๋ยวเราไปเบิ่งภาพมุมสูงกันเนาะไปเลย
เข้าได้แต่ยักษาขนาดขึ้นบ่ได้
อันนี้เราสิย่างผ่านขั้วเนาะทุกคน ย่างผ่านขั้วข้ามไปเบิ่งอ่าเสียดายเนาะน้องสาวคนที่ติดต่อเพิ่นบ่ว่างเนาะคันถ้าเพิ่นว่างน่าจะให้เพิ่นนำพามาเที่ยวแต่ว่าอันนี้เรามาเองฮ่าตุกนอนไล่ตุก
อีกละ พูดอะไรพูดอะไร
<laughs> ทุกคนนอโคตรหลายเลยขี่รถมาตามทางแล้วนอหลายเฮ้หลายว่ะมานี่ก็โคตรนออีกเอ้าวันนี้โอ้ตุกแค่เอารถมาใดเด้
เฮ้ยขึ้นตัวอีแต่สามารถปล่อยคลิปเข้าคลิปได้
เออ
ครับนะ
ป้าทุกคนแถวที่ย่างไปขวเนาะนี่ย่างไปติ๊กติ๊ก
ที่เป็นซุปไว้ได้มาแบบนี้เลย
ป้า นี่คือขวาน้ำห่ม ว้าวว้าว ป้า ป้างามขนาด พูด
อุ้ยมันง่ายขนาดว่าค่ะ
แม่นป้า ทุกคนโคตรงามเลย ป้า
ว้าวงามจริงอะ
คุณ
งาม
ที่สุดของความงาม
อยากโดดน้ำนี่ขนาดเลย
เดี๋ยวจะเอาภาพมุมสูงมาฝากทุกคนเนาะลองเบิ่งกันเนาะทุกคนป้างามบ่ตุก
สุดยอด
ป้าคุณอ่ะอันนี้เป็นน้ำห่มเนาะ
นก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 ไม่บอกพูดนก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 บินมาแล้ว
ฮะ
นี่นกไทยคุณ
ป้านอู้นกบินอีก ป้างามขนาด
อยากโดดนี่อาบน้ำจังเลยทุกคนคิดถึงน้ำซานมากเลย
ฮ่า คุณน่ะ มองนั้นน่ะงามขนาดน่ะ
เนียน งามจริงนะ
อ่า ทุกคนเฮามาบ้านพระแอนแต่เฮาบ่สามารถแบบว่าไปแว่บ้านเขาได้แบบไปลิ้นนำคนในชุมชนได้เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดเนาะเขาก็ย้านเฮาเสียน่ะฉะนั้นเฮาก็เลยพากันมาลิ้นน้ำเฮาเห็นเด็กน้อยเขาเจ้างมมานั้นอยู่ฮะเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งว่าเขางมหยังเฮาต้องย่างข้ามไปอู้ก็เลยปลดเกิบเนาะ
โอ้ข้ามน้ำนี่ครั้งแรกเลยนี่
เปียกเลยเด้นี่ เลิกบ่วะ
โป้ ถ้าจริงถ้าจริงต้องย่างใต้ก้อนหิน
โอ้คือมึงย่างใส่ก้อนหินวะ ว่าตุ๊ก แม่งตรงนี้ดอกเจ้า
ลองอันนี้มันก็เลิกเดี๋ยวย่างเข้าไปให้พุ่นละ เดินต่อเถอะ
ถ้าขันตุกย่างถ้าตุกตัวเอาเอาตัวให้แล้วเดี๋ยวเอลฟังไอ้ทำมา
อ่ะ ไอ้สุยานดิ การตกน้ำ
โอ้โห ประมาณนี้เนาะ แต่เราไปเบิ่งเด็กน้อยกันว่าเด็กน้อยเขาเจ้าแบบว่าโอ้ โอ้ เด็กน้อยเขาเจ้าแบบว่าอันเอาอีหยังเนาะ บ่ฮู้ว่าแถวนี้น้ำมันลึกบ่แต่ตอนนี้ก็คือแบบ ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้ เลิกแท้วะ เลิกแท้
น่าจะว่า ไปนี่
ตุ๊กเอากระเป๋าไปไว้ก่อน อีหยังวะต้องมาลิ้นอยู่กลางน้ำแบบนี้ ฟู้สุดท้ายข้ามมาจนได้เนาะพูดนะฟู้นะโคตรงามเลย อันนี้เขาเอิ้นว่าแม่น้ำห่มเนาะทุกคน ซึ่งบ้านผาแอนนี้เป็นบ้านหนึ่งที่เป็นหมู่บ้านน้อยๆอยู่เมืองห่ม ทีแรกอูคิดว่ามันอยู่เมืองล้องชานแต่แท้จริงมันบ่แม่นเนาะมันอยู่เมืองห่มเนาะทุกคน เป็นหมู่บ้านน้อยๆอู้สังเกตแล้วมันน่าจะบ่ถึงหกสิบหลังคาเฮือนซะบ่น้อยเดียวหนึ่งพอมื้อนี้ช่วงนี้มันเป็นช่วงระยะโควิด สิบเก้า ได้มันก็เลยเฮ็ดให้อ่าคนในหมู่บ้านเวลาเฮามาเขาเจ้าก็สิเบิ่งเฮาแปลกๆเนาะแต่ว่าเฮาก็บ่ได้เข้าในหมู่บ้านเฮาก็เลยออกมาลิ้นน้ำแคมน้ำแล้ววันนี้เฮามาเห็นเด็กน้อยเพิ่นกำลังเอาสบายดี เอาอันเดอร์ฮะเอากุ้งใส่กุ้งอยู่ใส่ว้าวใส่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 บังดูบังดูบังดูว้าวโอ้หลายแท้ป้าทุกคนกุ้งเฮ้ยเอาเอาในใดเอาในใดแค่นี้เอาอ่ะอ๋อ
เกลียดแซ่
มีกุ้งหลายมาอยู่นี่แค่นี้แล้วกุ้งเข้าในนี่ว่ะ
อืม
อ๋อฮ่าคักแท้
เข้าภาษาลาวได้หรอค่ะ
ได้ก็เฮียนห้องได้ละ
ในห้องปห้า
ปห้าอ๋อคักแท้
อืม
นี่นี่ใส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 ่โอ้นี่เข้าแล้ว
คือมือมันแท้
คักแท้อ๋อนี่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 ว้าว
จะห้องนี้จะ
มองได้อีกวะนี่เอาไงเออเอาไงก้อนหินออกเลยนี่คล้ายๆของรันอันนั้นรันโคเนาะอืม
เดี๋ยว
ว้าว
ตั้งอ่ะเก็บให้ตัวแบบอ่ะ
อืมได้บอกเฮียทุกคนยังเป็นวิถีชีวิตดั้งเดิมอยู่ว้าวเดี๋ยวเอ้ยไง
เธอเธอเวียนนี่แม่เวียนแม่มันตะคุ้งแม่วะ
ได้บ่ใส่ใส่
เขาสังเกตเติมเข้าอันนี้มักใส่ตังหู
เออ
ใส่ตังหูแบบกระล่องกระลิงเลยนึง
ข้างนอก อ่า คักขนาด <laughs> ไปเลยตุก มานั่งกินป่าเนาะคือสิคักเนาะ ป้าเว้ยธรรมชาติโคตรงามเลยทุกคน
งามงามกว่าน้ำสาเขาเด้อเว้าอีหลี
เนาะงามกว่าน้ำสาร
แม่น เบิ่งเบิ่งภูระวังแม่
อู้ยอมเปียกเลยทุกคน
เบิ่งระวังภูซ่องเข้า
แม่น ภูเขาสองลูกเขาไปนั่งถ่ายรูปอยู่ฮะยังสิงาม อ้าวงามอีหลี
ไม่มีนกตัวไหนบินเอาไม่พัด
เด็กน้อยเขาเจ้ากำลังหาปลา หากุ้งโอ้ได้อีกละ
ปากก็ไล่อีกแล้ว
แล้วก็สิเบิ่งหาแปลกๆ
มาส่งส่งคนที่พี่มาบ่เชื่อเลย
นี่ ปาด ป้างามอีหลี น้ำห่มนี่อู้บ่แน่ใจว่ามันเป็นสาขาของแม่น้ำอันใด มันไหลลงไปทางนี้
น้ำห้องกับอันนั้นเป็นสู้กับน้ำ น้ำแดง
ดอนดอนฝากนั้นจะมีวัดเนาะทุกคนเป็นวัดอันหนึงอยู่บ้านผาแอนแต่ว่าอ่าเป็นวัดแห่งหนึ่งเนาะแต่ว่ามันเป็นวัดเขาจะเอิ้นคล้ายๆเป็นวัดป่าทุกคนอยู่พูนเนาะ
น้ำก็ได้เห็นจองอยู่เลย
แต่เฮาบ่กล้าไปย่านเพิ่นบ่อนุญาตให้ถ่ายเพราะว่า มันเป็นค่อนข้าง private หน่อยหนึงนะทุกคน นี่ อันนั้นเป็นขวาอู่เนาะนั่นเป็นขวาอู่นี่ อ่า งามอีหลี โอ้โหได้ลายแท้
คนดีดีดี
อ้าทุกคน กุ้งตัวใหญ่แท้ คุณน่ะ อู้หู
วันนี้ จะอุ้มกันหน่อยดี ดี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 
ได้ปลาคอน้อยเด้
จ้า
<laughs> พวกเราก็ได้ถ่ายรูปลินอยู่แถวนั้นแล้วก็เบิ่งบรรยากาศแถวนั้นมาแล้วเนาะทุกคน
เป็นรอยทุกคนเลย
อ่าทุกคนการมาบ้านพาแอนครั้งนี้ก็เป็นการมาครั้งแรกของอูเนาะซึ่งบ่เคยมาจ้าเชื่อมันที่แรกคิดว่ามันอยู่ในตัวเมืองล้องซานอยู่ในเมืองล้องซานแท้จริงมันบ่แม่นเนาะมันขึ้นกับเมืองฮ่มเนาะเมืองฮ่มแขวงไชสมบูรณ์แล้วอ่าแม่น้ำนี่ก็ชื่อว่าแม่น้ำฮ่มในการมาครั้งนี้เป็นการมาครั้งแรกและอีกอย่างกะช่วงนี้เป็นสถานสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนาะคนแบบเฮาอาจจะบ่ได้เข้าไปเที่ยวในหมู่บ้านพาทุกคนเบิ่งวิถีชีวิต หรือว่าหมู่ของตุกเองกะอ่าบ่มีความกล้าที่จะมาหาเฮาสองคนเนื่องจากว่าอยู่ล้องซานมีคนติดโควิดแล้วเขาก็มีความย้านเสียนะเฮาอันนี้ก็เข้าใจเขาเนาะ
แม่
เข้าใจเขาแล้วก็อ่ารอถ้าสถานการณ์มันดีขึ้น อูสิกลับมานำห่มนี้อีกครั้งเนาะทุกคน กลับมาครั้งนี้ก็คือจะกลับมาพร้อมเต็นท์จะกลับมาพร้อมของกินหรือว่า
การปิกนิก
ปิกนิกอ่าอยู่แคมป์น้ำนี่เนาะแต่ว่าในการมาข้างหน้าอาจจะหาคนนำทางอยู่ในบ้านคนหนึ่งเนาะพาเฮาไปกินข้าวป้าพาเฮาไป หากินตามวิถีชีวิตของชนเผ่าอยู่ในหมู่บ้านนี้เนาะซึ่งหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านชนเผ่าเนาะชื่อว่าอ่าชนเผ่าอิวเมียนเนาะหรือว่าชนเผ่ายาวเนาะในการประมาณห่างจากบ้านน้องอู้ประมาณสี่สิบกว่ากิโลเนาะทุกคนแต่ว่ามันเป็นเส้นทางอ่าแดงที่ตามที่ทุกคนเห็นนั่นแหละมันก็เลยใช้เวลาค่อนข้างโดนในการที่จะมาเนาะในการมาครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าเนาะได้เห็นแม่น้ำงามอันนี้แต่ว่ามันยังมีหลายจุดที่เฮาบ่ฮู้อันนี้เฮาฮู้แต่จุดที่อ่าเขาถ่ายรูปอันเดอร์ลงกันหลายๆแล้วเฮามาตามที่เฮาเห็นแนวนี้ซื่อๆเนาะอ่าอ่าทุกคนเนาะในคลิปวิดีโอนี้ก็สิลาทุกคนไปก่อนเนาะสิกลับเฮือนแล้วก็อ่าไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคนแต่ว่าเมืองอ่าบ้านผาแอนนี้ฮับฮองว่าต้องกลับมาอีกเทื่อหนึ่งแน่นอนเนาะทุกคน
แม่น แม่นแม่น
ถึงว่าจะบ่ได้เข้าบ้านเขาก็ขอให้จะได้มาอีกเทื่อหนึ่ง
ที่ผ่านเพราะว่าไปทางซื้อมาตรงนี้เลย
แม่นอ่ะคลิปวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อุ้ยคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย